สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้วขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพนะคะวันนี้นะคะเราจะมารายงานพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมีฉบับเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุระดับสามโซนร้อนโนอึลมีผลกระทบตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบกันยายนนี้ค่ะฉบับที่สามลงวันที่สิบหกกันยายนค่ะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้เป็นพายุระดับสามโซนร้อนโนอึลบริเวณประเทศจีนใต้ตอนกลางโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสามจุดหนึ่ง องศาเหนือลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับห้านะคะก็คือพายุไต้ฝุ่นคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางและเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีแรงบางแห่งบริเวณภาคเหนือและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงนะคะบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะโดยเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะหลังจากนั้นภาคเหนือและภาคอื่นๆจะมีผลกระทบในระยะต่อไปค่ะขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะและระวังอันตรายจากลมแรงโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยนะคะคาดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะคะวันที่ สิบแปด กันยายนบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรและร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ กันยายน บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ คือบริเวณภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร สุโขทัย และตากค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ คือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ คือจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ในส่วนภาคใต้นะคะ คือจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในส่วนวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ บริเวณที่มีฝนตกหนักนะคะ ในภาคเหนือ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะ คือจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี และชัยนาทค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และในส่วนของภาคใต้นะนะคะนั่นคือจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และทะเลอันดามันมีมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กนะคะ ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ และสามารถติดตามข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
จากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เตือนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พายุระดับ สาม โซนร้อนโนอึลมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่ สี่ ลงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาวันนี้นะคะ ก็คือ สิบหก กันยายนนี้นะคะ พายุระดับ สาม โซนร้อนโนอึลบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูดที่ สิบสามจุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูดที่ หนึ่งร้อย
สิบหกจุดสาม องศาตะวันออก มีความลมเร็วสูงสุดนะคะ ใกล้ศูนย์กลาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มีแนวโน้มจะทวีแรงขึ้นเป็นพายุระดับ ห้า ไต้ฝุ่น คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง และเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือในในช่วงวันที่ สิบแปดถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะคะ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเริ่มมีผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน หลังจากนั้นภาคเหนือและภาคอื่นๆจะมีผลกระทบในระยะต่อไปนะคะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และระวังอันตรายจากลมแรงนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยนะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยาที่เตือนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็คือมาเตือนแบบ คือเตือนแบบพายุนะคะว่ามาแบบนี้อันตรายมากๆรุนแรงมากนะคะ หลังคาบ้านเปิดเลยอะค่ะ ก็ข้อมูลนี้นะคะจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ จากยุโรปนะคะ ลมกระโชกความเร็วลมแรงสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณใกล้จุดศูนย์กลาง นี่คือบริเวณที่พื้นเสี่ยงภัยลมกระโชกแรงนะคะ ก็คือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น บึงกาฬ หนองคาย เลย หนองบัวลำพู ร้อยเอ็ดนะคะ สภาพอากาศก็คือของวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ย้ำนะคะ ถ้าข้อมูลไม่มีการเปลี่ยนแปลงก่อนพายุจะขึ้นฝั่งประมาณวันที่ สิบเจ็ด คงจะมีการอพยพจากพื้นที่เสี่ยงภัยหรืออพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกันนะคะ พายุโซนร้อนโนอิลกำลังทวีแรงความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทิศทางมุ่งหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย คาดว่าจะขึ้นฝั่งประมาณวันที่ สิบแปด วันที่ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า นี้นะคะ เรามาดูความเร็วของลมพายุโซนร้อนนะคะ จะมีข้อมูลมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะ ก็คือมีความรุนแรงขนาดไหนนะคะ ความเร็วของลมนะคะ หกสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือทำให้กิ่งไม้หัก ลมต้านการเดินนะคะ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือทำให้อาคารที่ไม่มั่นคงหักพังหรือหลังคาปลิวได้นะคะ และใน แปดสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือทำให้ต้นไม้ถอนรากล้มนะคะ เกิดความเสียหายมากนะคะ ส่วน หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำลายบ้านเรือนที่มีโครงสร้างไม่แข็งแรงนะคะ กิ่งไม้หักโค่นหรือน้ำท่วมได้ อันนี้เป็นความเร็วของลมพายุโซนร้อนรุนแรงขนาดไหนนะคะ ก็คือตามที่พยากรณ์อากาศได้แจ้งไปนะคะ ก็มีหลายระดับเลยนะคะเนาะ ต่อไปนะคะ เราไปฟังพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในภาคต่างๆกันได้เลยค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกตากและกำแพงเพชรค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิสกลนครนครพนมยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารอุบลราชธานีและนครราชสีมาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคกลางมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ